รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันตามนัดหมายเลยนะคะ1สัปดาห์เราเจอกัน1ครั้งกับรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ
ค่ะ
คุณหมออัจจิมาคนสวยของเรานี่แหละจะมีสารพัดเรื่องเล่ามาให้เราได้ติดตามไม่ซ้ำกันเลย
สารพัดเรื่องจริงๆเนี่ย
วันนี้คุณหมอต้องเป็นแบบตัวช่วยที่ดีกับพวกเราแล้วละค่ะเพราะคุณหมอตั้งชื่อหัวข้อน่าสนใจมากๆ
เออ จริงด้วยเพราะจริงๆเราคุยกันถึงเรื่องของการดูแลต้านความแก่ดูแลเรื่องสุขภาพเยอะแยะเลยมันก็เป็นเรื่องของคนมีอายุนิดนึงแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะคุยถึงปัญหาของสาวๆที่อายุน้อยลงมา
โอ้ แต่กลับมีปัญหาเรื่อง
แต่กลับมีปัญหาซึ่งไม่ควรมี ตอนนี้คือตอนช่วยทีหนูมีฝ้า
หนูมีฝ้า <laughs> ฝ้าจริงๆเกิดกับวัยกลางคน
ใช่ค่ะคือต้อง
เดี๋ยวนี้กลับไปเกิดกับเด็กลงแล้วค่ะ
ถูกต้องนี้ค่ะ
น่ากลัวมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายนะคะลองไปส่องกระจกดูซิมีเงาดำๆลางๆอะไรที่หน้าตัวเองหรือเปล่าแล้วคุณหมอจะช่วยน้องๆหนูๆที่มีฝ้าก่อนวัยอันควรได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันแต่ว่าช่วงแรกของเรารอพร้อมอยู่แล้วกับหมอคุยข่าวไปเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี เริ่มต้นรายการต้องช่วงนี้เลยหมอคุยข่าวนะคะเป็นข่าวที่เผยแพร่ไปในสื่อต่างๆอันนี้เป็นภัยใกล้ตัวจริงๆจากผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆที่เราใช้ทั้งแชมพูโลชั่นสิ่งเหล่านี้เสี่ยงก่อมะเร็งเต้านมคุณหมอคะในรายงานเนี่ยเขาบอกว่าให้พวกเราไปสังเกตเลยค่ะพวกผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ต่างๆนานานะคะแชมพูครีมนวดเจลอาบน้ำโลชั่นทาผิวทุกสิ่งอย่างจะประกอบไปด้วยเมทิลพาราเบนเอทิลพาราเบนหรือว่าโพรพิลพาราเบนนะคะเขาบอกว่าเจ้าสารนี้เนี่ยนำไปผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่แนนพูดไปแล้วก็มีบางงานวิจัยบอกว่ามันอาจจะก่อมะเร็งเต้านม
อืม อือหือ ค่ะ ค่ะ ใช่
จริงๆพาราเบนอะไรนี่คืออะไรคะคุณหมอคะ
พาราเบนมันเป็นสารกันบูดคุณแนน ซึ่งการพูดถึงเรื่องของพาราเบนสามารถจะทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วมีการพูดมานานมาก
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่แบบฟันธง
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสัมพันธ์กัน เพราะว่าเรารู้แน่ๆว่ามันไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนเพศ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็รู้ว่าไอ้การรบกวนการทำงานของเพศเนี่ยมันเป็นสาเหตุความเสี่ยงอันนึงที่ทำให้เกิดมะเร็ง
อ๋อ
แต่ว่าเนื่องจากว่ามันฟันธงไม่ได้เพราะมีหลายปัจจัยเข้ามา
ค่ะ
ที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมหรือทำให้เกิดมะเร็งของเพศชาย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ไอ้การฟันธงว่ามันใช่แน่นอนเนี่ยมันเบาลงแต่ว่าถามว่าจริงๆถ้าสมมติเราหลีกเลี่ยงได้มันดีที่สุด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเครื่องสำอางในปัจจุบันเนี่ยจะมีการพูดถึงว่าเป็นพาราเบนฟรีคือไม่มีส่วนผสมของพาราเบน
อ๋อก็เลยเคลมแบบนี้เลย
ก็เลยเคลมแบบนี้เลยเพราะว่ามันมีผลต่อฮอร์โมนจริงๆแต่ถามว่ามันจะทำให้เกิดมะเร็งหรือไม่เกิดมันมีหลายปัจจัยมันคงไม่ใช่เป็นเพราะว่าไอ้นี่อันเดียวหรอก
ค่ะ อื ม ค่ะ ไม่ใช่แค่ใช้แล้วจะเป็น
ใช่ใช่
อืม
คือเวลาเราพูดถึงพาราเบนที่เป็นสารกันบูดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายๆตัวนะคะที่คุณแนนพูดมามี3ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ละตัวที่เวลาอยู่ในเครื่องสำอางเนี่ยเขาจะมีจำนวนของเขาว่าใส่ได้ไม่เกินเท่านี้เท่านี้
ค่ะ อ๋อ
มันเป็นปริมาณที่ใส่ได้ปลอดภัย
ค่ะ
อย่างเครื่องสำอางประเทศญี่ปุ่นเองก็ยังใช้กลุ่มของพาราเบนอยู่แต่ว่าไอ้นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ความรู้ของเราทางการแพทย์ที่มันเพิ่มขึ้นก็ทำให้รู้ว่าอ๋อไอสารพาราเบนที่ใช้เป็นสารกันบูดมานานเนี่ยสารตัวนี้มันมีผลฮอร์โมนนะและการที่มีผลฮอร์โมนก็อาจจะทำให้เกิด ปัญหาเรื่องของมะเร็งได้
มะเร็งอืม
ไม่ใช่มะเร็งอย่างเดียวอะไรที่มันมีปัญหารบกวนของฮอร์โมนมันก็สามารถทำให้เกิดฝ้าได้
ค่ะ อืม
เหมือนกับรายงานเรื่องของการรับประทานถั่วเหลือง
ค่ะ
หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากถั่วเหลืองซึ่งเราก็พบว่าเอ้ยมันเป็นฮอร์โมนเพศอันหนึ่งที่มาจากธรรมชาติแล้วก็มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสมดุลฮอร์โมนในร่างกายถ้าเรารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปแล้วเราก็เลยพบว่าเอ้ยแม้กระทั่งถั่วเหลืองเอง ก็สามารถจะมีโอกาสทำให้มีปัญหาเรื่องของฝ้าหรือทำให้มีปัญหาของมะเร็งได้เหมือนกัน
อ๋อ
คือพูดในทำนองเดียวกันได้เลยเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการจะเกิดมะเร็งเองหรือการเกิดฝ้าเองเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามา
ค่ะ
คุณไม่สามารถจะฟันตรงได้อ๋อไอการเกิดมะเร็งของฉันเนี่ยเป็นจากการที่ฉัน กินนมถั่วเหลืองวันละเป็นหลายๆลิตรทุกวันมาเป็นเวลาหลายๆปีหมอยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้
ค่ะ อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นข้อควรระวังอันหนึ่งนะถ้าเราเลือกสารที่มันไม่มีผล
ค่ะ
ได้มันก็ดีกับตัวเราเองใช่ก็ดีกับตัวเราเองเพราะเวลาที่สารไอ้พวกที่อยู่ในเครื่องประทินโฉมเครื่องสำอางทั้งหลายเนี่ยกลุ่มพวกนี้โดยเฉพาะอันที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่มันจะทำให้มีการเปลี่ยนรูปได้ง่ายขึ้นซึมผ่านเข้าไปในผิวได้ง่ายขึ้นเกิดการระคายเคืองได้ง่ายขึ้นเกิดปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในการที่จะเป็นฝ้าหรือการเปลี่ยนแปลงรบกวนฮอร์โมนได้ง่ายขึ้น
ดีกว่าอื ม ค่ะ นี่เพราะฉะนั้นวันนี้จากข่าวนี้ที่เราเห็นสิ่งหนึ่งที่จะหยิบไปสังเกตได้เวลาซื้อผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลหรือว่ารับประทานเข้าไปเนี่ยลองดูซิว่าเป็นแบบพาราเบนฟรีแบบที่คุณหมอบอกหรือเปล่าอัน่นั้นก็ดูสบายใจกว่าใช่ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาก็บอกไปว่าไม่ต้องไปกังวลใจนะเพราะว่าถึงแม้ว่ามีเนี่ยมันก็เป็นปริมาณที่ยังไม่ได้มากจนถึงขั้นอันตรายจะต้องแบบหวาดกลัวแล้วไม่ใช้เลย
อืม ใช ใช่ อืมค่ะ อืม อันนี้คือเครื่องสำอางที่ได้มาตรฐานไงคุณแนน
อื
และไอ้อันที่ไม่ได้มาตรฐานล่ะ
ม นั่นสิคะ
อ่า เพราะว่ามันเป็นสารกันบูดเรารู้ว่ามันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราอืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
แต่ถ้าเลือกไม่ใส่ได้ก็คงดีที่สุดอืม
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นจะเลือกอะไรมาใช้กับตัวเองก็ต้องระมัดระวังกันเต็มที่นะคะมีข่าวนี้มาให้เราได้เฝ้าระวังกันแต่ไม่ต้องกังวลหรือตกอกตกใจมากจนเกินไปนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งสิคะที่ต้องกังวลเลยเพราะถ้ามันมีเมื่อไหร่ที่หน้าเราเนี่ยมันดูไม่ดีมันเป็นปัญหาหนักใจนะคุณหมอนะ
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งพออายุเยอะขึ้นมันก็มาเลยนะคะวันนี้เราให้คุณหมอช่วยดีกว่าใครมีปัญหาเรื่องฝ้าเดี๋ยวมาคุยกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
ค่ะ
ดอกไม้สมุนไพรสรรพคุณทางยา ดอกขจร เป็นไม้เถาเลื้อย มีสรรพคุณทางยา ใช้รากผสมยาหยอดรักษาตา รับประทานทำให้อาเจียนถอนพิษเบื่อเมา ทำให้รู้รสอาหารและช่วยดับพิษ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัด Homeopathy ศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440 1 089-900-6100 ช่วงนี้พวกเราต้องขอความช่วยเหลือจากคุณหมอแล้วค่ะ เพราะว่าหัวข้อที่คุณหมอชวนคุยในสัปดาห์นี้คือ ช่วยทีหนูมีฝ้า
ยังมีป้า
ใช้คำว่าหนูแสดงว่าต้องเป็นวัยที่แบบยังไม่ถึงวัยอันควรใช่ไหมคะคุณหม่อคะ
ใช่ ใช คือคุณแดนสมัยนี้เนี่ยนะ
หมอว่าเด็กอะโตเร็วอะแล้วก็เลยทำให้ไอ้การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันควรจะมาตอนที่อายุมากหน่อยมันมาเร็วขึ้น
ค่ะ มันมาเร็ว อื
อยู่ในเด็กเป็นฝ้าเร็วขึ้นคุณแนน
ม ไม่น่าเชื่อนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
อืม
คือหมอว่าไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าแสงแดดอาจจะแรงกว่าเดิมนะบ้านเราก็เป็นประเทศที่แดดแรง
อืม ค่ะ
ก็จะมีส่วนที่ทำให้มีโอกาสที่จะทำลายผิวมากขึ้นและมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเป็นฝ้ามากขึ้น
อืม
ข่าวที่เราคุยกันตอนต้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง
สารเคมีต่างๆค่ะ
สารเคมีต่างๆสารกันบูดนี่แหละตัวดีเราใช้ครีมกันแดดแต่ไอ้ครีมกันแดดมันมีสารกันบูด
อ๋อ
การได้รับพวกสารเคมีต่างๆมีโอกาสที่ทำให้เด็กเนี่ยเป็นฝ้ากันได้เยอะแล้วเด็กสมัยนี้คุณแนนเริ่มใช้เครื่องสำอางเครื่องประทินผิวตั้งแต่เล็ก
ค่ะ อื
คุณแนนเห็นป่ะ
ม ใช่10กว่าๆก็เริ่มแต่งหน้ากันแล้ว
ถูก 10 กว่าๆเริ่มแต่งหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดฝ้า
ค่ะ ค่ะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่มันถึงจะเริ่มมีฝ้าตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีอายุนิดนึงเพราะว่าฝ้าเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
aging skin หรือมันเป็นผิวที่เกิดจากความเสื่อม นะเป็นสัญญาณความเสื่อมอย่างหนึ่งของร่างกายที่ทำให้เห็นมีจุดด่างดำมีรอยคล้ำเกิดขึ้นที่ผิวซึ่งโดยส่วนใหญ่พวกนี้จะต้องนู่นน่ะคุณแนน35 up 40 เข้าไปแล้วถึงจะเริ่มมีปัญหาเรื่องฝ้าแต่เด็กสมัยนี้บางที15
อืม ค่ะ
16 17 18 มีฝ้าแล้วคือนั้นคือเรารู้ว่าโอเคส่วนหนึ่งมาจากพันธุกรรมล่ะคือถ้าสมมติว่ามีคนในครอบครัวเป็นฝ้าโอกาสที่จะทำให้เราเป็นฝ้าเนี่ยก็มากขึ้น
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ส่วนเดียวมันก็มาจากอย่างอื่นด้วยนะคะมาจากไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรารับประทานก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
พี่แนนถ้าสมมติว่าเรารับประทานอาหารไม่ได้สัดส่วนหรือเรารับประทานอาหารในกลุ่มพวกเนื้อสัตว์เยอะๆเป็ดไก่ทั้งหลายแหละเดี๋ยวนี้แทบที่จะหาไอ้ที่แบบว่าเลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ยน้อยมากกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องถูกเลี้ยงโดยการให้ฮอร์โมนให้อาหารบางอย่างซึ่งพวกนี้มันก็มีสารเคมีที่สามารถที่จะไปเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมน
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งไปรบกวนสมดุลฮอร์โมนเพศในร่างกายก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของฝ้าได้
ค่ะ
การรับประทานอาหารที่มันไม่ได้สมดุลตามสารอาหารที่เราควรจะรับประทาน ก็อาจจะทำให้เกิด ปัญหาการขาดสารอาหารหรือไอ้ระบบย่อยระบบดูดซึมในร่างกายที่เสียไปทำให้เกิดปัญหาขาดการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นในการเอามาทำให้ตับเนี่ยมีการสลายตัวฮอร์โมนเพศหญิงที่ไม่ดีเนี่ยออกไป
ค่ะ
พอสลายได้น้อยลงก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงทำให้เกิดความเสี่ยงของมะเร็งก็เพิ่มขึ้นความเสี่ยงของการเกิดฝ้าก็สูงขึ้นสารอาหารที่ตับต้องใช้ก็สำคัญไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิตามิน
อืม
B ทั้งหลายนะ B6 B12 นะกลุ่มซิลิเนียมสังกะสีทุกอย่างมีผลหมดเลยนะซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยพอร่างกายมันไม่สมดุลจากการรับประทานเข้าไปก็ทำให้การเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญของตัวฮอร์โมนเองเสียไป
ทำให้มีการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงทำให้เกิดความแปรปรวนของสมดุลฮอร์โมนในร่างกายทำให้เกิดปัญหาได้
ค่ะ
หรือคนที่รับประทานมังสวิรัติมากๆก็ทำให้มีการขาดสารอาหารบางตัวโดยเฉพาะอย่างกลุ่มพวกทองแดง
อืม อืม ค่ะ
นะก็อาจจะทำให้มีปัญหาความไม่สมดุลของฮอร์โมนได้เหมือนกันคืออะไรที่มันเป็นความไม่สมดุลของฮอร์โมนก็ทำให้เกิดปัญหา
ฝ้า
ฝ้าได้หมดเลยนะคะความเครียดก็เป็นอันนึง
ค่ะ อืม
ความเครียดเนี่ยมันจะทำให้มีการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีมากขึ้นนะ
ค่ะ
ตัวฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตก็สามารถไปมีผลทำให้มีการกระตุ้นการแปรปรวนของฮอร์โมนมากขึ้นมีผลต่อสมดุลของฮอร์โมนเพศมากขึ้นคุณแนนนอกจากนี้นะคนอ้วนอ่ะ
ค่ะ
คนอ้วนนี่โดนระดมหลายโรค
คราวก่อนก็เส้นเลือดขอด
ฝ้าก็เหมือนกัน
อ้วนก็เป็นฝ้าโอ้ย
ใช่ ก็คือภาวะของความอ้วนเนี่ยไอ้ตัวไขมันที่พุงเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถจะไปมีผลในการทำงานของเรื่องของฮอร์โมนอีกรวมถึงไปมีผลเรื่องของการขจัดสารพิษต่อร่างกายจากภาวะที่มันมีไขมันพอกที่ตับ
อื ม ค่ะ
มันก็เป็นตัวหนึ่งที่มีผลที่ทำให้เกิดฝ้าได้ง่าย
อืม
คนอ้วนนี่แบบสารพัดงั้นต้องรักษาน้ำหนักตัวอย่าให้อ้วน
ค่ะ
ไอ้ปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์หรือพวกสารพิษต่างๆในร่างกายมลพิษที่รับเข้าไปในร่างกายการที่ตับจะต้องทำงานหนักมันไปทำหน้าที่อื่นในการกำจัดสารพิษมันก็เลยทำให้ตัวมันซึ่งต้องทำหน้าที่ในการเมตาบอลิซึมหรือว่าทำหน้าที่ในการเผาผลาญเอสโตรเจน มันเสียไป นะเราไม่ได้พูดถึงฝ้าอย่างเดียวเราพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวที่เป็นตัวที่ไม่ดีด้วย
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสูงมากๆอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เป็นมะเร็งเต้านมก็ได้
อ๋อ
หรือในผู้หญิงที่มีความเครียดสูงเป็นผู้นำทำงานเป็น Executive Leadership สูงดื่มกาแฟวันละหลายหลายแก้ว
อืมเสี่ยง
นั่นก็ไปมีผลใช่ทำให้ปริมาณเอสโตรเจนมันสูงขึ้นอีก
อืม ค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังเหมือนกันหรือว่ากลุ่มพวกอะไรที่ไปกระตุ้นการทำงานของร่างกายเหมือนกันหมดเลยนอกจากนี้คุณแนนพวกเครื่องสำอางปัจจุบันคุณแนนถ้าสังเกตดูมันอาจจะมีกรดวิตามิน A ผสมมีกรด salicylic acid ผสมซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการลอกผิวไปด้วยนะการลอกผิวมันทำให้เกิดการระคายเคืองคือบางทีแล้วเนี่ยทำให้ปัญหาจากการใช้เครื่องสำอางแล้วทำให้เกิดผื่นพอเราถูกแดดปุ๊บมันก็ทำให้มีสีเข้มขึ้นกลายเป็นฝ้าดำถาวรบนหน้า
อืมค่ะ อืม
ก็ได้คุณแนนนะซึ่งในกลุ่มทั้งหลายแหล่เวลาที่มีการอักเสบของเซลล์ผิวบนหน้ามันสามารถที่จะหายเป็นรอยดำหรือหายเป็นรอยด่างก็ได้
อืม
คราวนี้ในกรณีที่มันหายเป็นรอยดำมันก็กลายเป็นฝ้าถาวรไปเลย เป็นสาเหตุอีกอันหนึ่งที่บางทีเราอาจจะมองข้าม นึกไม่ถึงว่ามันสามารถที่จะเกิดมาจากการระคายเคืองของเครื่องสำอางได้
จริงนั้นว่าหลายคนไม่รู้นะคะจุดเนี้ย
รวมถึงไอ้พวกโฟมล้างหน้าคุณแนนล้ำลึก
อื ม อื
ล้ำลึกแบบว่ามีสารที่มันช่วยทำความสะอาดล้ำลึกเหลือเกิน
ขัดผิวลอกผิว
ขัดผิวลอกผิวพวกนี้แหละมันทำให้ผิวเซนซิทีฟมากขึ้นผิวไวมากขึ้น
ค่ะ อืม
เวลาที่เราโดนแดดเวลาที่เรา ทา สารตัวอื่นตามเข้าไปอีกมันไปตีกันแล้วทำให้เกิดการอักเสบของผิวแล้วทำให้หายแล้วเป็นรอยดำหรือเป็นการอักเสบซ้ำๆก็ทำให้เกิดมีการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติกลายเป็นฝ้าแปลกๆขึ้นมาได้ในคนอายุน้อย
สารพัดสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าก่อนวัยอันควรนะคะน้องๆหนูๆค่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะคุณหมออัจจิมาตั้งชื่อตอนไว้แล้วนะคะว่าให้ช่วยหน่อยช่วยที
ช่วยที <laughs> ช่วยทีหนูมีฝ้า
ฝ้ามาแล้วคุณหมอช่วยได้แน่นอนค่ะวิธีการรักษาเป็นยังไงเดี๋ยวแปะเอาไว้ช่วงหน้าด้วยไหมคุณหมอค่ะ
ค่ะ โอเคได้ค่ะได้
เดี๋ยวกลับมาดูกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดย Ortisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกินรูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะหนูออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแล้วน้ำหนักก็ยังไม่ลดเกิดจากอะไรคะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสูตรอาหารลดน้ำหนักหรือว่าสูตรการออกกำลังกายลดน้ำหนักมีเยอะมากนะคะแต่หลักการพื้นฐานง่ายๆเนี่ยก็คือว่าทำยังไงที่เราจะทำให้พลังงานที่เราได้รับในแต่ละวันเนี่ยไม่มากไปกว่าพลังงานที่เราใช้นั่นหมายความว่าอาจจะต้องมีการคำนวณพลังงานจากอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวัน รวมด้วยแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันยกตัวอย่างเช่นปกติเราอาจจะใช้พลังงานในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยประมาณ 1,200 ถึง 1,400 กิโลแคลอรี่นะคะถ้าเรารับประทานอาหารอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึงไม่เกิน 1,400 ต่อวันก็ยังจัดว่าใช้ได้โดยปกติ คนที่คุมอาหารเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยนะคะในผู้หญิงไม่ควรจะทานเกิน 1,200 ส่วนผู้ชายก็ไม่ควรจะทานเกิน 1,400 นะคะโดยเฉลี่ย ทีนี้ถ้าเราคำนวณพลังงานจากสารอาหารที่ได้รับในแต่ละวันแล้วพบว่าเกินก็ต้องมาดูว่าที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่นะคะถ้าพลังงานที่ใช้ในการออกกำลังกายรวมถึงกิจวัตรประจำวันทั้งวันเนี่ย ก็ยังน้อยกว่าอาหารที่รับประทานในแต่ละวันเนี่ย ก็อาจจะต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นหรือว่าลดการรับประทานอาหารให้น้อยลงซึ่งแน่นอนว่าคนที่ลดน้ำหนักด้วยการคุมอาหารควบคู่กับการออกกำลังกายนั้นก็จะมีสุขภาพที่ดีกว่ารูปร่างสวยกว่าแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีกว่าคนที่คุมอาหารอย่างเดียวนะคะแต่สำหรับในคนที่มั่นใจว่าทั้งควบคุมอาหารออกกำลังกายตามสูตรเป๊ะแล้วก็ยังไม่ลงอีกทำยังไงดีหมอแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะว่าอาจจะต้องมีการซักประวัติวิธีการรับประทานอาหารวิธีการออกกำลังกายอย่างละเอียดนะคะรวมถึงตรวจร่างกายก็จะตามแต่ปัญหาของแต่ละบุคคลซึ่งในบางกรณีเนี่ยน้ำหนักลดยากจากการที่มีปัจจัยเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นอ้วนเพราะว่าไทรอยด์ต่ำทำให้ความสามารถในการเผาผลาญอาหารเนี่ยไม่เป็นปกติในกรณีแบบนี้เนี่ยก็อาจจำเป็นจะต้อง รักษากันไปตามแต่ปัญหาของแต่ละคนค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัด Homeopathy ศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 2 อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ วันนี้คุณหมอชวนเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของฝ้าซึ่งเกิดก่อนวัยอันควรจากสถิติเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็ก 18-19 ก็เป็นกันแล้ว ใครอยากให้คุณหมอช่วยต้องฟังทางนี้เลยนะคะช่วยทีหนูมีฝ้า
ค่ะ
<laughs> คือวิธีการรักษาเนี่ยเหมือนกับวิธีการรักษาฝ้าในผู้ใหญ่ตามวัยไหมคะ
จริงๆแล้วไม่ต่างกันคุณแนนก็คือมีการรักษาทั้งภายในและภายนอกเพราะว่าเด็กเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยผลการรักษาของเขาจะดีกว่าในคนสูงอายุ
ค่ะ
การรักษาภายนอกอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็ทำให้ฝ้าในเด็กๆเนี่ยดีขึ้นเร็ว
ค่ะ
เนื่องจากไอ้กระบวนการซ่อมแซมผิวของเด็กยังดีอยู่เวลาที่เราทำเลเซอร์ไปปุ๊บมีการซ่อมแซมผิวมีการจัดการกับเม็ดสีที่ผิดปกติออกไปทำให้ผิวมัน หายเร็วนะคะฝ้าสามารถจะหายได้4ปี5ปี6ปี7ปีกว่าจะเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
การรักษาฝ้าเองแบบภายนอกเนี่ยก็จะมีหลายอย่างที่เราใช้กันตั้งแต่การทายาอย่างเดียวก็มีนะคะคือยาก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวหรือว่าจะเป็นยาที่ไปมีผลต่อการสร้างเม็ดสีทำให้มันสร้างเม็ดสีน้อยลง นะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มของพวกแสงหรือกลุ่มของเลเซอร์หรือกลุ่มของการปรับสภาพผิวโดยการใช้น้ำยาน้ำกรดหรือกรดผลไม้นะคะก็จะช่วยทำให้ตัวเม็ดสีที่เราไม่ต้องการออกไปได้เลเซอร์ที่เลือกใช้ก็มีหลายแบบมีตั้งแต่เลเซอร์ที่จำเพาะเฉพาะเม็ดสีหรือเป็นเลเซอร์ในกลุ่มที่ทำให้มีการผลัดของเซลล์ผิวด้านบนออกไปนะ
ค่ะ
คือใช้กลุ่มของเลเซอร์ไหนก็ได้สามารถที่จะช่วยในการที่จะลดการเกิดฝ้าหรือแม้กระทั่งแสงเข้มข้นเองที่มันสามารถจะจัดการได้ทั้งเม็ดสีดำนะคะหรือช่วยในเรื่องของลดการเกิดฝ้าจากการลดการทำงานของพวกหลอดเลือดซึ่งเราเชื่อว่ามีผลอย่างมากในการที่ทำให้เกิดมีฝ้ากลับเป็นซ้ำ
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของฝ้าเด็กๆที่เรายังต้องทนุถนอมผิวเข้าไปอีกนาน
อืม
นะการดูแลหลังเลเซอร์เองก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ
เราก็อาจจะใช้การดูแลสุขภาพผิวภายในคู่ไปด้วยอย่างเช่นอาจจะให้กลุ่มของการฝังเข็มนะคะเข้ามาช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมนหรือว่าอาจจะใช้ในเรื่องของการฉีดฝังเข็มก็คือใช้
อืม
สารจากธรรมชาติจากกลุ่มของ Homeopathy นะคะซึ่งจะมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยในการทำให้เซลล์มันทำงานดีขึ้นดีท็อกซ์เซลล์ผิวเอาไอ้พวกสารเคมีทั้งหลายออกไปปรับสมดุลการทำงานเพิ่มภูมิต้านทานของผิวไปปรับสมดุลฮอร์โมนนะที่มีผลต่อการทำงานของผิวนะคะทำให้เซลล์มันทำงานดีขึ้น
อืม
งั้นพวกนี้ในเด็กก็จะเห็นผลเร็วถ้าเซลล์ทำงานดีสารพิษน้อย
ค่ะ
สารอาหารดีมันก็ทำงานดีนะถ้ายังไม่พออีกก็อาจจะให้รับประทานพวกอาหารเสริมที่ต้านสารอนุมูลอิสระ
อ
ก็เป็นอีกอันที่ใช้ได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยหมออาจจะเริ่มจากการทำเลเซอร์นะคะคือทำภายนอก
ืม ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนเลยก็คือจะต้องมีการบวกการรักษาจากภายในถึงจะได้ผลดี
ภายในด้วย ค่ะ
นะคะมากกว่าการรักษาจากภายนอกอย่างเดียวนะคะ
อืม
งั้นไม่ว่าจะเป็นการฉีดฝังเข็มการปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะหรือบางทีต้องให้รับประทานในกลุ่มของ
อาหารเสริม
พวกอาหารเสริมบางตัวซึ่งมันช่วยเสริมพวกวิตามินเกลือแร่บางอย่างหรือช่วยเสริมการทำงานของตับ
ค่ะ อืม
อย่างที่หมอเคยพูดในรายการหลายๆครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การทำงานของตับเนี่ยมีการศึกษามีการทำการทดลองว่าการให้สารอาหารที่ไปบำรุงตับ หรือช่วยทำให้ตับทำหน้าที่การทำงานของตัวมันเองได้ดีขึ้นเนี่ยจะช่วยลดการเกิดฝ้าได้
อืมมีทั้งรักษาแบบภายนอกแล้วก็ภายในแต่อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าจริงๆเรื่องของการป้องกันเนี่ยควรจะทำก่อนที่จะมารักษา
ใช่ใช่ ถูกค่ะคือการป้องกันจริงๆแล้วก็ทาครีมกันแดด
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าไอ้สาเหตุของเราเนี่ยมาจากไหนนะ
ค่ะ
เราบอกว่าเราทาครีมกันแดดทุกวันแต่เราขับรถกลางวันแบบแดดจ้าๆส่องมาตลอดเวลาแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยโอเคนะเราป้องกันได้ละเพราะว่าเราสามารถจะป้องกัน UVB ได้เราออกแต่เช้าเรากลับบ้านบ่ายแก่ๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอย่าลืมว่าตลอดทั้งวันเนี่ยมันมี UVA ด้วยซึ่ง UVA มันก็สามารถผ่านกระจกได้นะ
ค่ะ
นั้นเพราะฉะนั้นนะเนี่ยการป้องกันจริงๆเนี่ยมันจะต้องป้องกันอย่างเคร่งครัดจริงๆนะใช้ครีมกันแดดที่มันกันได้ทั้ง UVA และ UVB และพยายามหลีกเลี่ยงกลุ่มของความร้อนต่างๆเพราะว่าไอ้ตัวความร้อนเนี่ยมันจะไปทำให้ตัวหลอดเลือดมันขยายนะคะก็สามารถที่จะทำให้มีการเพิ่มขึ้นนะกระตุ้นการเกิดฝ้าได้อีกนะเลือกครีมแดดแบบคุณภาพดีนิดนึงนะทาครีมบำรุงที่ทำให้การทำงานของผิวมันทำงานได้ดีแล้วก็ไอ้ที่แบบว่าทั้งถูทั้งสครับหน้าทั้ง
ค่ะ
แล้วเลิกได้ต้องเลิกแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วเราต้องการการดูแลบำรุงผิวอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีเลือกวิธีการที่ใช้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ให้มันถูกต้องกับผิวเรา
อ่า ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผิวมันต้องแข็งแรง
อืม
คือนอกเหนือจากผิวภายนอกแข็งแรงร่างกายภายในแข็งแรงนะการเกิดฝ้ามันจะลดลงอย่าลืมว่าฝ้านอกจากการที่มันเป็นเร็วจากภาวะต่างๆที่กล่าวมาแล้วเนี่ยฝ้ามันคือสัญญาณความแก่อย่างหนึ่ง
ใช
ถ้ามัน่มาเร็วมากๆก็ต้องนึกถึงว่าเอ้ยร่างกายฉัน
เสื่อมเร็ว
เสื่อมเร็วนะคะหรือมีสารอนุมูลอิสระเยอะเกินไปก็เลยทำให้การเกิดฝ้าของเราเนี่ยมันมากขึ้นนะคะพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะทำให้เกิดมีการแปรปรวนของฮอร์โมนอย่างเช่นการรับประทานยาคุมกำเนิดการฉีดยาคุมกำเนิด
อืม ค่ะ ค่ะ
การรับประทานฮอร์โมนในปริมาณสูงเพื่อเลื่อนประจำเดือนทั้งหมดมันมีผลต่อระบบการทำงานของร่างกายทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะซึ่งต้องมีความรู้นะคะแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังถึงจะช่วยลดการเกิดฝ้ารวมถึงลดการเป็นซ้ำของการเกิดฝ้าได้
นี่ค่ะไม่ว่าจะวัยไหนฟังวันนี้ได้ความรู้กับเรื่องฝ้ากันแบบครบถ้วนจริงๆนะคะซึ่งแนนเชื่อเลยค่ะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละที่ทำให้ระยะเวลาของการเกิดฝ้าเนี่ยมันมาเร็วขึ้นมาก่อนวัยอันควรนั่นเอง
ค่ะ ใช่ใช่ รักษายากขึ้นกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นต้องปฏิวัติตัวเองด้วยการดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็รับประทานอาหารดีๆปรับสมดุลในร่างกาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสริมภูมิต้านทานมันจะได้ไม่เสื่อมก่อนวัยอันควรนั่นเอง
ใช่ให้ทำอยู่ตลอดเวลา
อ่ะแหมวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรจะโดนใจคุณผู้ชมแค่ไหนแล้วก็กลับมาติดตามที่นี่เวลาเดิมกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เรามาร่วมสนุกกับคำถามส่งท้ายรายการกันนะคะและคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
การรักษาฝ้าในเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่รักษาอย่างไร ระหว่างข้อ 1 รักษาภายนอกก็หาย หรือข้อ 2 รักษาภายนอกและปรับสมดุลฮอร์โมนด้วย
ทราบคำตอบแล้วคลิกเข้ามาที่ www.facebook.com/medisci ก่อนตอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเราจะแรนดอม1ข้อความที่ตอบถูกรับของรางวัลดังนี้เลย นี่คือคำตอบจากสัปดาห์ที่แล้ว และรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะคะ